ก็สวัสดีครับ ผมว่าพี่ๆต้องเคยเจอปัญหาเดียวกับผมนะครับ ก็คือน้ำไหลไม่หยุดครับ คือระบบระบายน้ำคือระบบซักก็คือแบบว่าน้ำไหลอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็ประมาณนี้เลย อันนี้คือผมปรับระบบที่แบบว่ากำลังซักนะครับ ก็ยังไหลอยู่ครับอ่าระบายน้ำก็ไหลครับ คือเหมือนกับว่าตัว O-ring หรือว่าสปริงที่มันชำรุดนะครับผมเดี๋ยวจะมาแกะดูเลยนะครับผมผมก็ไปถามช่างมาช่างบอกว่าราคาซ่อมก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นชุดเอ่อเหมือนกับว่าดักน้ำนะครับผมก็เรียกไม่ถูกเขาเรียกอะไรนะครับผมแต่ว่าผมก็อยากจะมาทำให้พี่ดูก็สังเกตดูตรงสปริงครับสปริงก็ไม่มีการชำรุดไม่มีพังนะครับผมเดี๋ยวจะมารื้อดูครับว่าเป็นที่อะไรนะครับผมก็มองดูรวมๆแล้วก็ยังไม่เจอปัญหานะครับผมเดี๋ยวผมก็จะลองแกะไปล้างดูครับแล้วก็เดี๋ยวจะนำมาใส่ใหม่ดูครับว่าจะเป็นปัญหาอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปทำการล้างพวกเอ่อคราบขี้เลนคราบขี้ดินแบบว่าที่แบบเป็นคราบๆออกไปก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็จะประกอบใส่เข้าไปก่อนดูครับว่ามันจะเป็นที่อะไรนะครับ นี่เราก็ทำการประกอบใส่ไปเหมือนเดิมเลย นี่ก็ยังไม่มีการปรับแก้อะไรตรงไหนครับคือแบบเราอยากรู้ปัญหาก่อนนะครับว่าเราเจอปัญหาหลังจากนี้ครับคือหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหลังจากที่ทำความสะอาดแล้วนะก็สังเกตดูว่ากระบอกสูบตรงกลางนะครับหรือว่ายางตรงกลางครับมันน่าจะชำรุดอะไรสักอย่างครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่ร้านครับไปซื้อมาหนึ่งอันนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นยางตัวเก่าครับสังเกตในช่วงกลางนะครับมันก็จะเหมือนกับหายไปผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะยืดหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นยางที่ผมซื้อมาใหม่ครับสังเกตครับยางยังเต็มอยู่เลยครับตรงกลางนี่ครับจะช่วยในเรื่องของการซับน้ำเนี่ยแหละครับผมเหมือนกับเราดึงไปมันก็จะแน่นมันก็จะแบบจะเบ่งตัวออกได้ง่ายกว่าครับส่วนตัวเก่าคือมันไม่เบ่งตัวแล้วครับผมสังเกตดูแล้วว่าตรงกลางจะใหญ่กว่าตัวเดิมนะครับผม ก็ซื้อมาในราคาแปดสิบบาทนะครับผมนี่ก็เราทำการประกอบแล้วนะครับสังเกตว่าตอนบีบมาก็จะมีเนื้อเพิ่มมาทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมประมาณข้างสามมิลนะครับรอบตัวนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทำการประกอบกันนะครับ ก็เป็น การซ่อมง่ายๆครับที่อยากจะมาแชร์พี่ๆนะครับผมแบบว่าถ้าเราพอทำได้ก็ลองทำดูก่อนครับ คือปัญหาเนี่ยคือทุกคนก็จะเจอครับอย่างแรกก็คือตัวสปริงขึ้นสนิมครับผมสปริงก็ชำรุดอะไรเงี้ยครับอย่างที่สองก็เป็นที่กระบอกสูบครับก็ลองเปลี่ยนกันดูง่ายๆครับลองทำกันดูก่อนครับผมนี่ก็มีเทคนิคจะมาแชร์ให้พี่ๆดูครับผมเป็นเหมือนกับว่าเทคนิคสามัญประจำบ้านเนี่ยแหละครับผมที่อยากจะแชร์ให้พี่ๆอันนี้ก็ลองเทสดูครับว่ามีติดขัดหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปลองใส่น้ำดูครับนี่เราก็ทำการเปิดน้ำครับผมก็ปรับมาที่โหมดซักผ้าครับน้ำก็จะไม่ไหลครับเราก็มาดูของเราว่าอ่านี้น้ำก็ไม่ไหลนะครับเมื่อตอนที่เราเปลี่ยนกระบอกสูบแล้วนะครับผมมันก็จะเป็นช่วงที่จะเป็นกระบอกสูบยางอยู่ตรงกลางครับน้ำก็จะไหลผ่านมาทั้งสองฝั่งนะครับผม อ่านี้น้ำก็เกือบเกือบเต็มนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีน้ำซึมหรือไหลออกทางด้านหลังบ้างหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวก็จะพามาดูแบบโดยที่ไม่ตัดต่อเลยนะครับผม ก็ไม่มีน้ำไหลเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคคือถือถือว่าเราแก้ถูกจุดนะครับ ปัญหานี้คือเราแก้ถูกจุดนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเปิดระบบน้ำออกให้ดูนะครับผม อ่านี้น้ำก็จะเริ่มไหลออกครับคือก็ออกพุ่งเลยครับผมไม่มีการติดขัดอะไรเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม
ในส่วนนี้ครับเราก็จะเสียค่าอุปกรณ์ไปแค่ แปดสิบบาทเองนะครับผม
ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับพี่ๆนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยนะครับขอบคุณครับ